สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ FC ค่ะ ตัวละหนึ่งตะกร้าเลยค่ะ นี่ค่ะ กินเสร็จเรียบร้อยเข้าไปนอนค่ะ นี่ค่ะ เต็มตะกร้าเลยลูก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาดูน้องแมวอยู่ในตะกร้าหญ้าค่ะ เป็นไงน้องกวาง อันนี้น้องหมีค่ะ น้องหมีก็อยู่ตะกร้าหนึ่งนะ นั่นเข้าไปแล้วค่ะ คนละหนึ่งตะกร้า น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาดูน้องแมวกินหญ้านะคะ นอนแอบอยู่ในตะกร้านี่ค่ะ อันนี้น้องหมีทองค่ะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้น้องกวางทองนะคะ เนี่ย น้องกวางทองน่ารักน่ารักค่ะเนี่ย เต็มตะกร้าเลยเหรอลูก เต็มตะกร้าเลยเหรอคะลูกแม่ดูค่ะ ปากนิดจมูกหน่อยปากสีชมพู จมูกสีชมพูค่ะน่ารักน่ารักน้องกวางทองค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ